มันทำอะไรได้อ่ะถุงมือผ่าตัดเคลียร์ประเด็นนะเว้ยถุงมือฟ้านะเคลียร์ประเด็นนะครับเคลียร์ประเด็นเลยนะครับแล้วก็ โอ้ยเฮียกูจะทำคลิปเนาะมึงมายิงกูทำไมวะไอ้ซัดเอ้ยโอเคใครที่กำลังมองหาเงินในเกม Block Spin นะผมราคาดีแล้วก็สะอาดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่าไม่ใช้สคริปต์ไม่ใช้โปรในการฟาร์มนะผมโอเคตอนนี้ที่ร้านของพี่เนี่ยมีขายแล้วนะผมและราคาเนี่ยดีมากเลยนะครับผมลองมาดูแล้วกันไม่โกงแน่นอนไม่ต้องไปเสียค่ากลางไม่ต้องกลัวว่าพี่จะเกลียนหรือว่าจะโดนปล้นหรือว่าจะไปโดนจี้อะไรนะผมสะอาดชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมโอเคลิงก์เพจอยู่ใต้ description ทักมาเลยในเพจ inbox มา let's go ถ้าฟาร์มไม่ไหวก็ มองหาร้านพี่ซะไอ้หนู ระวังไปโดนฆ่าในเซิร์ฟนะเว้ย อ่าโอเคสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นเมกาที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ใน Block Spin นะฮะโอเควันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นการทำอาชีพสายขาวนะผมแบบว่าที่คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้คิดว่ามันจะหาตังค์ได้เยอะมากนะครับผมแต่จริงแล้วมันหาตังค์ได้เยอะมากนะผมแล้วก็สบายด้วยนะครับต้นทุนต่ำด้วยนะครับก็คืออาชีพ janitor นะครับผมแล้วก็จะมาไขปริศนานะครับว่าไอ้ถุงมือฟ้าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างโอเคเดี๋ยวเราจะเป็นพนักงานทำความสะอาดแบบเต็มรูปแบบนะครับโอเคอันดับแรกไปเอาตังค์ก่อนนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยตังค์ไม่เหลือเลยนะครับติดตัวเนาะตังค์โคตรน้อยอะตังค์อย่างจนน่ะไอ้ยังไงพี่จนจังวะเหี้ยจนเกินนะครับใครมีตังค์ก็ขอตังค์หน่อยนะน้องรวยรวยอ่ะมีปะรวยรวยอ่ะมีใครรวยกว่าพี่บ้างอืมพี่ขอตังค์หน่อยเนี่ยโอเคเราจะมาซื้อนี่เนาะถุงมือตรงนี้นะครับผมหลายคนถามพี่กันมาบ่อยมากเลยนะครับว่าไอ้ถุงมือเนี่ยมันทำอะไรได้อ่ะถุงมือผ่าตัดโอเคแม่งบอกเป็นถุงมือผ่าตัดนะไอ้เหี้ยแต่พอใส่ปุ๊บเดี๋ยวเขาดูนะ พอใส่ปุ๊บแม่งบอกเป็นถุงมือมือสะอาดงานสกปรกหรือเพียงแค่พยายามจับคู่ลูกเรือก็เหมือนแบบเอาตรงนะประโยชน์ของมันคือใส่ไว้เฉยนะครับแล้วก็เหมือนให้ใส่กันเป็นทีมเป็นแก๊งนะครับมันไม่ได้บัฟไม่ได้อะไรนะครับผมจริงๆนะครับผมเนี่ย ใส่แค่นี้นะครับผมให้รู้ว่าเอ้ยเราคือชาวถุงมือฟ้าเออเคลียร์ประเด็นนะเว้ยถุงมือฟ้านะเคลียร์ประเด็นนะครับเคลียร์ประเด็นเลยนะครับแล้วก็หยุดถามพี่ได้แล้วนะครับใน stream เนาะหยุดได้แล้วนะครับ พี่ตอบบ่อยมากๆเลยนะครับว่ามันทำอะไรไม่ได้เออไม่ได้ buff เหี้ยอะไรทั้งนั้นไอเวนคือเวลาเราจะมาทำงานถูพื้นเนี่ยถูพื้นตรงนี้ใช่ไหมโอเคเราต้องมาทำงานถูพื้นที่นะร้านเบอร์เกอร์นะผมสถานที่เบอร์เกอร์ skill ถูพื้นเนี่ยมันคืออันนี้นะผมนะความทำความสะอาดนะหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันเขียนว่า janitor นะครับโอเคกดเข้าไปเนาะมันก็จะมีระดับเลเวลนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะผมว่ามันทำอะไรบ้างนะแต่ละเวลนะครับโอเค max สุดก็คือห้าสิบห้าเวลห้าเนี่ยปลดล็อกไม้กวาดแบบสีขาวอ่าไม้กวาดที่แบบอ่ะไปดูเลยดีกว่าว่าไม้กวาดสีขาวเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันเนาะ โอเค เวลาซื้อไม้กวาดมาซื้อตรงนี้นะครับผมร้านนี้นะครับเคยบอกไปแล้วเนาะอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะติ๊กไม้กวาดเนาะอ่าติ๊กไม้กวาดนะครับโอเคไม้กวาดเนาะอ่านี่มันก็จะมีไม้กวาดแบบไม้กวาดทองแดง ไม้กวาดเงิน ไม้กวาดทอง แล้วก็ไม้กวาดเพชรนะครับผมอ่าอันนี้คือจะเป็นไม้กวาดเริ่มต้นนะครับเวลห้านี่คือเป็นไม้กวาดเริ่มต้นนะอ่าพอเวลสิบเนี่ยเราสามารถมาซื้อไม้กวาดทองแดงได้ไม้กวาดทองแดงเนี่ยคือจะสามารถเพิ่มการเอ่อฟาร์มเงินได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเวลาเนี่ยลดลงนะผมทำให้มันกวาดได้เร็วขึ้นนะครับทองแดงเนาะพอเราฟาร์มมาเรื่อยๆเนี่ยเลเวลยี่สิบเนี่ยเราก็จะปลดล็อกเอ่อไอไม้อะไรสักอย่างเนี่ยไอศาสตร์เปื้อนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมไม้กวาดอันนี้นะครับผมไม้กวาดไม้กวาด silver นะฮะตรงนี้ครับเวลยี่สิบห้าไม้กวาด silver เนี่ยคือจ่ายเงินเพิ่ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากเลยนะครับเยอะมากนะครับเยอะจริงๆเนี่ยฮะความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเวลาในการในการกวาดเนี่ยลดลงนะครับโอเคต่อมานี่ก็ไม่ต้องไปไอ้นี่ดูมันนะอันนี้คือสามารถแบบไอ้กวาดน้ำมันได้กวาดพวกพื้นที่สกปรกอะไรเงี้ยเออส่วนในตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยกวาดแบบพวกพื้นที่แบบไอ้อะไรวะพื้นที่ก็พื้นที่สกปรกเหมือนกันแหละเออในร้านเนาะแต่นี่คือมันไปกวาดนอกร้านได้แล้วนะครับอันนี้เนาะกวาดนอกร้านได้นะครับตัวนี้นะครับต่อมานะครับเวลสี่สิบเราเพิ่มไม้กวาดทองนะฮะไม้กวาดทองเนี่ยคือจ่ายเงินเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหได้โคตรเยอะนะครับเพิ่มมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือแพงขึ้นชิบหายเลยนะครับผมแล้วก็เวลาเนี่ยเร็วขึ้นนะครับผมการกวาดเนี่ยก็ใช้เวลาน้อยลงนั่นเองนะครับต่อมาครับผมปลดล็อกสารพิษสารพิษก็คือมันจะมีคราบในห้องน้ำเนี่ยที่เป็นแบบพวกคราบสกปรกอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถไปเฮ้ยไม่ใช่ดิไอสารพิษเนี่ยสีเขียวที่มันอยู่ในห้องน้ำครับอันนี้คือจะได้เงินเยอะนะครับไอตรงนี้เนาะเราสามารถกวาดมันได้นะครับผมแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะครับต่อมาอันสุดท้ายเลยครับปลดล็อกไม้กวาด diamond นะครับผมเพิ่มการจ่ายเงินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ความเร็วในการกวาดเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่าเวลาในการกวาดเนี่ยมันจะน้อยลงนั่นเองนะครับจากสมมติเนี่ยเรากวาด สามสิบ วิใช่ไหมมันจะเหลือกวาดประมาณ ยี่สิบเอ็ด กว่าวินะครับผมอ่าน้อยลงมากๆนะครับไม้กวาดนี้เรียกว่า top สุดแล้วนะผมในสายของ janitor นะผมในสายของพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายนะครับแล้วก็ฟาร์มง่ายด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะมาเอ่อลองใช้ไม้กวาดแต่ละอันให้ดูนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองมากวาดให้ดูนะครับว่าแต่รอบเนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่เนาะคือตอนนี้พี่ปลดมาจนตันแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยราคาเนาะโอเคเรามาเช็คราคากันนะครับไม้กวาดทองแดงเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะใครปลดแล้วก็รีบมาซื้อนะผมพี่แนะนำว่าถ้าปลด skill พวกไม้กวาดเนี่ยให้มาซื้อนะครับอ่าไม้กวาดทองแดงหนึ่งร้อยนะผมไม้กวาดเงินสามร้อยนะครับไม้กวาด golden mop เนี่ยไม้กวาดทองเนี่ยอยู่แปดร้อยแล้วก็ไม้กวาดเพชรนะครับแพงที่สุดแล้วนะครับในสายไม้กวาดเนาะพันห้านะผมเดี๋ยวเราไปลองไม้กวาดทองแดงก่อนนะครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผม janitor พี่เวลห้าสิบเก้านะครับห้าสิบเก้าอ่าห้าสิบเก้านะครับไป let's go โอเคเออลืมบอกว่าลืมบอก คือ เวลาเราใช้ไม้กวาดเนี่ยเราต้องกดใช้มันด้วยนะครับเนี่ยกดติดตั้งนะครับผมอ่าใช้กวาดนะครับแต่อย่าไปตีนะโอเคเสร็จแล้วมันขึ้นมาให้เรากดสองไว้เลยอ่าแล้วก็ คราวนี้เราก็ไปรับ quest เนาะแล้วก็ใช้ไม้กวาดเนี่ยกวาดไปได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กดใช้เนี่ยมันจะใช้ไม้กวาดอันแรกเริ่มนะครับผมเออซึ่งมันฉัดได้น้อยนะครับไม้กวาดแรกเริ่มเนาะอ่าเดี๋ยวลองแบบไม้กวาดแรกเริ่มก่อนละกันอ่ะไม้กวาดแรกเริ่มอ่ะเนี่ยพอกดเข้า quest ปุ๊บเราจะได้ไม้กวาดแบบธรรมดามาครับเนี่ยเห็นปะอ่ะไม้กวาดธรรมดาได้เท่าไหร่ดูอ่ะห้าวิเนาะอันนี้ห้าวิห้าวิอ่ะไม้กวาดธรรมดาห้าวิอ่ะกองแรกกองแรกได้ กองแรกได้ยี่สิบอ่ะได้ยี่สิบนะครับกองแรกได้ยี่สิบเนาะโอเค อ่ากองสองได้ยี่สิบเอ็ดอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาก็ห้าวิเนาะน้ำได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปกวาดข้างในดูนะครับไม่เข้าไม่ได้ล็อกทำไมใครล็อกใครล็อกประตูเออ อ่ะกวาดกองข้างในนะครับสิบห้าวินะอันนี้โอ้โหนานอยู่นะครับนานนะโอ้โหเอาเฮ้ยมีคนมามีคนมา อะไรอีกอะ เอา ว่าไง YouTube มาเจอพี่ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเชี่ยเอ้ยเจอน้องเจอน้องน้องในแก๊งนะครับโอเคพอดีพี่ทำคลิปอยู่อันนี้สามสิบวิเลยนะครับไม้กวาดธรรมดาเนาะสามสิบวิเลยนะครับนานจัดเลยนะครับโอ้โหแล้วกว่าจะกวาดเสร็จโดนยิงตายก่อนแน่นอนนะครับโดนยิงตายแน่นอนนะครับไม่มีรอดแน่นอนนะครับเออถ้าคนเยอะเนี่ยโอเคแล้วดูเงินที่ได้ดิ ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็ถือว่าเออสำหรับพี่มันไม่เยอะอะโอเคเดี๋ยวเรามาลองไม้กวาดทองแดงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามากวาดน้ำกัน ว่าน้ำเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ กวาดน้ำปกติได้เออได้ยี่สิบ ไม้กวาดทองแดงนะแต่เวลาลดลงนะ ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาลดลงด้วยยี่สิบหกเวลาเหลือ สี่จุดห้า โอ้โหลดมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินะครับ ลดมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิเนาะ เออ เงินก็จะอยู่อยู่ประมาณแบบยี่สิบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกวาดด้านในดูนะครับ สิบสามจุดหกสี่ วิจุดหกสี่ วินะครับไม่ถึงสิบห้าวิเนาะลดลงมาประมาณวิกว่าๆนะครับวิกว่าๆก็ไวได้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองไปกวาดด้านในข้างในติดเชื้อโอ้ติดเชื้อต้องรอว่ะรังสีเนาะสีเขียวนะครับยี่สิบเจ็ดวินะลดลงมานะผมประมาณสองวิกว่าๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูเงินว่าได้เงินเท่าไหร่เนาะยี่สิบเจ็ดวิก็นานอยู่ดีนะครับแต่คือสีเขียวเนี่ยมันนานอยู่แล้วนะครับต่อให้เป็นแบบไม้กวาด top top มันก็ไม่ได้ต่ำกว่ายี่สิบวิแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูเงินว่าได้เงินเท่าไหร่นะ โอ้โอ้มากกว่าเดิมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดขึ้นมาประมาณยี่สิบกว่าๆเกือบสามสิบนะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวพี่จะใช้ไม้กวาดเอาบัคอะไรเนี่ยไม้กวาด silver นะครับราคาสามร้อยนะครับอ่าโอเคก่อนใช้ก็ติดตั้งก่อนนะครับโอเคแล้วก็ไปเข้า quest เนาะไม้กวาด silver นะครับโอเคกวาดน้ำได้ประมาณเท่าไหร่อ่าลืมลืมกดไม้กวาดเห็นป่ะถ้าไม่กดไม้กวาดนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ อ่า โอ้สี่วิสี่ สี่ สี่จุดหนึ่งเจ็ดวิอันนี้ไวกว่าไวกว่าทองแดงนะผมไวกว่าไม้กวาดทองแดงนะครับไวกว่าเยอะเลยนะอันนี้นะ ไวกว่าเยอะเลยนะครับ อ่า level up เฉยเว้ยไวกว่าเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองไปกวาดพื้นที่สกปรกนะครับ ด้านในเนาะ พื้นที่สกปรกด้านในนะครับ โอ้ย เฮียกูจะทำคลิปเนาะมึงมายิงกูทำไมวะไอ้ซัดเอ้ยโอเคมาต่อที่ไม้กวาด silver ต่อนะครับว่าได้เงินเท่าไหร่นะโอ้เวลา สิบสองจุดห้า วินะครับลดลงมาเยอะเลยนะครับผม silver นะครับดูซิว่าได้ตังค์เท่าไหร่เนาะโอ้ โอ้เยอะนะครับแปดสิบกว่าบาทเลยนะครับผมแปดสิบสามเลยครับเดี๋ยวดูกองนี้ว่ากองนี้ได้เท่าไหร่เนาะเอออันนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับอันนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับคือไม้กวาดเนี่ยมันกวาดได้เรื่อยๆนะครับแล้วคือมันซื้อไม้กวาดเนี่ยซื้อทีเดียวเนาะถ้าเราไม่แบบไปโดนยิงตายเหมือนพี่ตะกี้นะครับ <laughs> โอเคเอ้าไอ้เหี้ยของกูตกอะไรตรงนี้วะเนี่ย เออโอ้เวลาเหลือยี่สิบห้าวินะครับเวลาลดลงจากไม้กวาดทองแดงนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าไม้กวาดธรรมดานี่สามสิบอันนี้คือลดมาห้าวิเลยนะครับลดมาห้าวิเลยเนาะดูซิว่านี้ได้เท่าไหร่นะครับ โอ้น่าจะสองร้อยไหมสองร้อยไหม อู้สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับรอบหนึ่งนะครับจุดรังสีนี่ได้เยอะเลยนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวลองเอ่อไม้กวาดทองทองนี่โอ้โหเหลืออยู่ สี่จุดหนึ่ง วินะครับจากห้าวิลดเยอะอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่สี่ว่ะ สามจุดแปดห้า ว่ะตะกี้บั๊ก สามจุดแปดห้า วินี่เร็วมากครับได้เงินทีเท่าไหร่น้ำ ได้เงินอุ้ยได้เงินทีละสี่สิบเนาะ สองกองเกือบร้อยแล้วนะครับสองกองเกือบร้อยแล้วครับกองพวกในห้องน้ำคือสิบเอ็ดวินะครับโอ้ ได้เงินเท่าไหร่รอบเดียวกองเดียวร้อยหนึ่งนะครับกองละร้อยนะเฮ้ยร้อยสิบเอ็ดเลยนะครับเยอะนะครับเยอะเลยนะฮะ ชิวๆเลยนะครับผมชิวๆเลยนะครับแบบนี้เนาะ อู้ร้อยสามสิบกว่าด้วยกองนี้คือแต่ละกองนี่ไม่เท่ากันเนาะแต่ละกองไม่เท่ากันนะครับเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์แปด โอ้ลงมาจากไม้ silver ก็ประมาณวิสองวินะครับเกือบสองวิเนาะดูดิว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับเอ่อ เอ็กซ์ พี เก้าหกหก ไม้เขียวเฮ้ยเดี๋ยวไม้ทองสามร้อยสี่สิบกว่าเลยวะคูณด้วยโอ้โหเยอะนะเยอะเลยนะเว้ยเคต่อไปเดี๋ยวไปเอาไม้ไม้ diamond นะครับไม้ diamond เนาะอ๋อไม้ diamond หน่อยนะครับไม้กวาดเพชรนั่นเองนะฮะอ่ะลองกวาดน้ำสิลองกวาดน้ำสิ สามจุดห้าเจ็ด โอ้โหโคตรไวไม่ถึงสี่วิโอ้โหเงินเท่าไหร่กองนี้ กองนี้สามสิบแปดมันแล้วแต่กองนะแต่กองไม่เท่ากันนะครับแต่ละกองไม่เท่ากันเนาะแต่ละกองไม่เท่ากันนะครับ เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กองนี้สามสิบกองนี้สามสิบกองนี้ห้าสิบโอ้โห สองกองร้อยเลยไหมเนี่ยอ่ามันมีคราบน้ำมันด้านนอกด้วยนะครับ สี่จุดสองเก้า วิแล้วเงินได้เท่าไหร่ต้องดูเงินว่าเงินได้เท่าไหร่พี่ว่าได้เยอะได้เยอะแน่แบบนี้มีคูณด้วยนะครับถ้าใครอยากแบบไวๆก็ต้องซื้อคูณด้วยนะครับผม ตังเข้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหโอเคในห้องน้ำคราบสกปรกเวลาอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดหนึ่ง วินะครับไวอยู่นะไวสุดแล้วนะอันนี้คือ diamond คือ top สุดแล้วครับไวสุดแล้วเนาะไม้มันไวสุดแล้วเท่านี้นะครับแล้วเงินก็คูณขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพิ่มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกองนี้แปดสิบสี่ว่ะเหมือนว่าเหมือนยังยังไม่สุดว่ะเหมือนยังไม่สุดว่ะต้องลองกวาดหลายๆกองว่ะอันนี้เข้าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเยอะอยู่นะแต่เวลาเนี่ยมันไวนะครับเวลาไวมากนะไวสุดแล้วนะครับอันนี้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไหมกองนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโอเคเดี๋ยวลองกวาดโซนรังสีสีเขียวในห้องน้ำดูซิว่าเท่าไหร่โอ้ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ วิอันนี้คือเร็วสุดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตังค์ว่ามันฟาร์มเท่าไหร่เนาะขอให้ได้เยอะหน่อยว่ะเหมือนแต่ละรอบมันจะไม่เท่านะครับเดท rate drop นี้ไม่เท่านะครับอืมแต่คือไม้เนี่ยมันเทพสุดแล้วนะครับไม้นี้เทพสุดแล้วนะครับในการฟาร์มนะครับผมในการฟาร์มนี่เนาะไม้นี้เทพสุดแล้ว อ่า โอ้สามร้อยหกสิบสามนะครับโอ้อย่างเยอะเฮียฟาร์มสีเขียวได้เยอะมากได้เยอะสุดแล้วงั้นเราก็วนฟาร์มอย่างนี้ไปเลยครับผมถ้าเรามีไม้ diamond เนี่ยรวยเลยครับ แป๊บเดียวมีเงินพัน เนี่ยอันนี้ได้กองละร้อยสามห้าฟาร์มเรื่อยๆชิวๆนะครับนี่ฟาร์มเรื่อยๆชิวๆฟาร์มเรื่อยๆชิวๆดีนะครับแล้วเงินก็ได้เยอะด้วยนะครับกองเดียวสามร้อยอะบ้าไปแล้วอะแต่ถ้ากองเดียวสี่ร้อยนี่ก็โอ้โหโหดเกินนะครับมีใครแบบเคยกวาดได้กองเดียวสี่ร้อยไหม ใช่ไหม diamond บวกคูณสองเออมีปะถ้ามีก็เม้นบอกพี่ด้วยนะครับผมเม้นบอกพี่ด้วยนะครับอ่ะลองกวาดน้ำ กวาดน้ำเนี่ยก็กวาดไปเรื่อยๆเลยครับถ้ากวาดน้ำเนี่ยกองเล็กกองใหญ่เคลียร์ไปเลยครับเคลียร์ไปเลยแต่ไวมากแต่ไวมากแต่ไวมากกวาดน้ำคือไว อันนี้กองใหญ่หน่อยอ้วนตะกี้สี่สิบแปดเหรอมันกองเล็กไม่ใช่เหรอวะ อ่ะดูกองใหญ่นี้เท่าไหร่สี่สิบเอ็ดเฮ้ยนี่น้อยกว่าได้ไงวะแต่รอบไม่เท่ากันนะครับบางทีกองเล็กก็ได้เยอะกว่าบางทีกองใหญ่ก็ได้น้อยกว่าบางทีกองใหญ่ก็ได้เยอะไปเลยนะครับเยอะที่สุดเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็กดกวาดไปครับน่ะแป๊บเดียวพี่แม่งมีตังค์จะสามพันแล้วว่ะเออแล้วคือเราไม่ต้องไปไม่เหมือนฟาร์มตู้นะครับฟาร์มไม่เหมือนฟาร์มตู้นะอันนี้นะ อันนี้คือวิ่งเรื่อยๆนะครับเราสามารถแบบมือเดียวเลยนะอ่ะพี่ปล่อยมือเลยเนี่ยกดมือเดียวแล้วก็แบบนะฟาร์มไป อีกมือนึงทำอะไรก็ได้แล้วแต่ เหลืออีกมือนึงเองทำอะไรเองคิดเอาระหว่างเองเล่นเป็นพนักงานกวาดอ่ะมันจะได้ max สุดกว่าสามร้อยหกสิบถ้ามันได้ถึงสี่ร้อยนะบอกเลยแม่งโหดสัตว์นะครับคนฟาร์มตู้เนี่ยพลิกหน้ามือหลังมือมาฟาร์มไม้กันให้ควักเลยนะฮะยี่สิบเอ็ดวินี่ไวสุดแล้วนะครับดูซิว่าได้เท่าไหร่นะฮะ ปั๊บซัดเข้ามาปัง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 สามร้อยหกสิบสามเหมือนเดิมนะครับกูใช้กูเอากองเล็กด้วยว่ะไอ้เหี้ย แต่ก็กวาดไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรกวาดไปเลยกวาดไปเลยนะครับ เพราะเราแบบหาตังค์เห็นไหม มันหาตังค์ถี่นะครับตังค์เข้าถี่ คือตังค์เข้าถี่กว่าปล้นตู้ปล้นตู้เนี่ยคือมันมาเป็นเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะมากวาดไอ้ตรงหน้าร้านบ้างเนาะว่าหน้าร้านได้เท่าไหร่นะครับ สิบสี่จุดสองเก้า วินะครับอันนี้ก็ไวสุดแล้วนะไม่มีไม้ไหนไวกว่าไม้นี้แล้วครับยกเว้นเสียแต่เกมจะอัปเดตไม้ที่โหดกว่านี้มานะครับผมอ่ะดูดิวันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ร้อยยี่สิบห้าก็เท่าเท่ากับหลังๆร้านแหละเออแต่เอาถ้าคนแบบขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมาชิวๆนะเนี่ยวนวนอย่างเงี้ยวนแบบจากจากตรงนู้นมาตรงเนี้ย วนจากข้างในร้านเนี่ยเออเฮ้ยข้างหน้าร้านเนี่ยไปหลังร้านอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางคนแบบอยากจะแบบอยู่แต่ข้างข้างข้างในห้องน้ำก็ได้นะจะเอาแต่แบบกองแบบกองกองแบบสกปรกกับกองเขียวอะได้เลยโอเคประมาณนี้เนาะโอ้โห จะห้าพันแล้วว่ะ อันนี้พี่เล่นมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะอัดมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยห้าพันว่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงห้าพันว่ะคือมันชิลนะครับบางคนคิดว่ามันอาจจะแบบเออได้ไม่เท่าตู้ เอ ที เอ็ม แต่คือมันเรื่อยๆไงมันกวาดเรื่อยๆมันไปเรื่อยๆเนี่ยดูดิเงินไหลมาเรื่อยๆเงินเข้าถี่จัดอะเนี่ยเข้าทีละสามสิบห้าสิบอะแล้วน้ำก็ spawn ใหม่ให้เรานี่อยากได้เยอะหน่อยเข้าไปข้างในอย่างนี้อ่าเข้าไปข้างในอย่างนี้ยี่สิบเอ็ดวินี่มันก็ได้แบบไวสุดแล้วนะครับไวสุดได้เท่านี้แหละเออถ้าจะไวกว่านี้คือไปโปรนะครับเออไปโปรเอานะครับถ้าคือเล่นไม้นี้มันก็ได้ไวสุดเท่านี้นะครับผมพยายามเล่นตั้งแต่แบบแรกๆเนาะ จะได้แบบไม้ไวๆนะครับหรือไม่ก็ไปหาซื้อนะผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายฟาร์มไม้กวาดนะฮะอ่าดูโอ้ไม้กวาดทองนะครับผมไม้กวาดทองก็สวยนะครับไม้กวาดธรรมดานี่โสกังนะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องอ้าวเดี๋ยว กูได้ความแข็งแกร่งมาได้ไงวะเนี่ย Level up เฉยว่ะ กวาดจนเวล up นะครับ เวลไวมากนะครับ อันนี้เวลไวมาก ยอมรับเลย คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับสายไม้กวาดเนาะ ใครสนใจ เอ่อ พวกสายนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ลองหาตังหาเลย แต่ถ้าหาไม่ไหวก็ที่ร้านพี่มีเงินขาย มีของขายนะครับ แวะเข้าร้านนิดนึงนะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผม อยากให้ทำคลิปแบบไหน ทักเข้ามาเลย ไม่ดิ คอมเมนต์นี่หว่าทักเฮียแล้วคอมเมนต์เออ